มีคำกล่าวที่ว่าความโชคร้ายมีอยู่สามประการในชีวิตนะคะ ประการแรกช่วงแรกที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เราได้เรียนในคณะที่ไม่ชอบ ช่วงทำงานเราได้ทำงานกับหัวหน้าที่แย่ และช่วงแต่งงานเราได้คู่ครองที่เราไม่ได้รักค่ะ ฟังแล้วเป็นเรื่องที่แย่จริงๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ก็คงมีชีวิตที่ทรมานน่าดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับอาควานะคะ แล้วก็ช่องไม่ฉันมีเพื่อนเป็นหนังสือค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะอาควาจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ค่ะเจ็ดคนสำคัญนะคะที่จะเป็นพลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ ก่อนที่อาควาจะซื้อหนังสือเล่มนี้มานะคะ ก็ค่อนข้างสะดุดตากับชื่อมากเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยคิดมาก่อนนะคะว่าคนที่อยู่รอบตัวเราก็ส่งผลต่อชีวิตของเราเหมือนกันค่ะ ในบทนำนะคะหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าคนคนหนึ่งค่ะย่อมเจอกับผู้คนมากมายนะคะ และผู้คนมากมายเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาเหมือนกันค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เนื้อหาบทนำเขียนไว้ดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าคนคนหนึ่งค่ะจะพบปะผู้คนมากมายนะคะ และผู้คนมากมายเหล่านี้นะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาเหมือนกันค่ะ เรามีทั้งคนที่เราเลือกไม่ได้ เช่น พ่อแม่หรือว่าครอบครัวค่ะ แล้วก็คนที่เราสามารถเลือกได้ ก็คือเช่นเพื่อนหรือว่าคนรักนะคะ หนังสือเล่มนี้จะเน้นไปในเชิงที่คนที่เราสามารถเลือกได้ค่ะ การที่เราเลือกได้ก็สำคัญนะคะสำคัญไม่น้อยไปกว่าความขยันเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้ก้าวไปกับใครสักคนหนึ่งเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นค่ะ ผู้เขียนของหนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อคุณหลี่เหวยเหวินค่ะ ซึ่งเขาได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอบรมด้านประชาสัมพันธ์ค่ะ เขาได้นะคะค้นพบในความสัมพันธ์เนี่ยมีทั้งหมด หก ระดับนะคะ แล้วก็ได้เผยแพร่ออกมาเป็นในรูปแบบหนังสือค่ะ แต่หลังจากนั้นค่ะเขาก็ได้มาปรับเนื้อหานะคะ ให้เข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ จนกลายเป็นหนังสือเล่มนี้นั่นเอง และวัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือต้องการให้เราช่วยค้นหาค่ะ เจ็ดคนสำคัญที่สุดในชีวิตได้แก่เพื่อนตั้งแต่วัยเด็กค่ะ เพื่อนมหาวิทยาลัย เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หุ้นส่วน คนรู้ใจและคู่ครองค่ะ ซึ่งเจ็ดคนนี้นะคะจะเป็นเจ็ดคนตัวแทนของเจ็ดพลังที่จะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะอาควาก็จะแบ่งออกเป็นสอง part เช่นเคยค่ะ เพราะว่าอาควาก็ยังอ่านไม่จบเลยนะคะ ก็สำหรับ part นี้นะคะ ก็จะพูดถึงสี่คนสำคัญแรกก่อนเลยค่ะ ว่ากันว่าเพื่อนแท้นั้นหายากจริงไหมคะ ตั้งแต่ชีวิตของเราถือกำเนิดขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ก็ถือกำเนิดตามค่ะ การหาคนที่ถูกใจจึงเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ หรือว่าถ้ามองในมุมนึงตัวเราเองหรือเปล่าที่เป็นปัญหาที่ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ในสังคมทำให้การที่เรามีเพื่อนที่ไว้ใจได้ เพื่อนที่สนิทนะคะ ก็แทบจะหาไม่ได้เลย หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราคาดหวังกับเพื่อนมากเกินไปหรือเปล่าคะเราคาดหวังให้เพื่อนคนนี้เป็นคนที่รู้ใจเรา เป็นคนที่เข้าใจเรา และเป็นคนที่ส่งมอบคุณค่าให้กับเรานะคะ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนความคิดนะคะ เราอยากเป็นเพื่อนกับคนคนนี้ เพราะเขามีลักษณะนิสัยบางอย่าง ที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจค่ะ เพื่อการเติบโตของเรา เห็นไหมคะ แค่ความคิดเปลี่ยนเหตุผลของการเลือกก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเพื่อนเล่นในวัยเด็กอะค่ะ สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตเราในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าได้เลยนะคะ คือเรื่องนี้ค่ะมันเป็นการสั่งสมอะค่ะ ตั้งแต่เราเล่นในวัยเด็ก แล้วก็เป็นบทบาทสมมติที่เราเล่นกับเพื่อนค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะ ก็ไม่ได้มีการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเพื่อนเล่นในวัยเด็กอะค่ะ จะเป็นคนกำหนดชีวิตของเรา แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มันก็ได้รับอิทธิพลบางส่วนจากเพื่อนเล่นในวัยเด็กนั่นเอง มันมีงานสำรวจนะคะ จากประเทศจีนค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของคนที่เคยเล่นบทบาทในวัยเด็กค่ะ ก็จะสอดคล้องกับอาชีพในปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าตอนเด็กๆค่ะ เขาเล่นเป็นหัวหน้าแก๊งค่ะ คอยนำทัพเพื่อนๆนะคะ ไปเล่นที่นู่นที่นี่ต่างๆนะคะ ปัจจุบันนะคะ พอเขาโตขึ้นเนี่ย เขาก็ลาออกจากงานค่ะ แล้วก็มาเปิดกิจการของตนเองนะคะ แล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ สิ่งนี้นะคะ มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคำพยากรณ์ค่ะ คำพยากรณ์แรกที่ถูกปลูกฝังในจิตสำนึกของเรานะคะ โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่อยากจะให้คิดต่อมาก็คือ เราอยากจะปลูกฝังจิตใต้สำนึกแรกของเราด้วยอะไรค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่จะบ่งบอกอนาคตชีวิตเราได้เลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มีหลักการที่จะเลือกเพื่อนในวัยเด็กค่ะ มาให้พิจารณาอยู่สองข้อค่ะ ข้อแรกค่ะ คือลักษณะร่วมนะคะ คือเพื่อนทุกคนของเราในวัยเด็กอะค่ะ แต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นตัวแทนของลักษณะนิสัย แล้วก็รูปแบบของการดำเนินชีวิตค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ อย่าตัดสินเพื่อนโดยพิจารณาเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ เช่นหน้าตา รูปร่างนะคะ การแต่งกายนะคะ หรือว่าฐานะทางการเงินค่ะ สิ่งเหล่านี้นะมันจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรนะคะ ให้เราพิจารณาให้มันละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ง่ายๆก็คือ สมมติว่าเรามีเพื่อนที่หลากหลายมากนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีอะไรชอบแบ่งปันกันนะคะ เวลามีขนมหรือมีของเล่นเนี่ยก็ชอบแชร์กับเราตลอด สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้จากเพื่อนคนนี้ก็คือ ลักษณะที่เราจะสามารถแบ่งปันกับผู้อื่นได้นะคะ ลักษณะนิสัยที่เราจะแชร์ร่วมผลงานกับผู้อื่นได้นั่นเองค่ะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นประเภทที่ต้องทำงานกับเป็นทีมนะคะ เช่นอาจจะไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลนะคะ สิ่งเหล่านี้เราก็เรียนรู้จากเพื่อนแก๊งนี้ได้ก็คือโดยการการทำงานร่วมกันเป็นทีมนั่นเองนะคะ หรือว่าอีกประเภทหนึ่งที่เป็นประเภทแบบจะต้องมีการแข่งขันตลอดเวลา เช่นเราอาจจะต้องมีกติกาบางอย่างต่อสู้เพื่อให้ได้ครอบครองสิ่งที่เป็นรางวัลอาจจะเป็นขนมหรือว่าเป็นของเล่นนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเราก็เรียนรู้จากเขาได้ ก็คือถ้าเราสามารถต่อสู้เพื่อเอาชนะได้เราก็จะได้ของที่ได้มา เราเรียนรู้จากการที่เราจะต้องชนะอุปสรรคนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงเพื่อนในช่วงมหาวิทยาลัยค่ะ หนังสือเล่มนี้กล่าวไว้นะคะ เราควรเลือกเพื่อนที่สามารถช่วยเหลือเราได้อย่างจริงใจค่ะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งแล้วที่เราเกิดปัญหานะคะ เพื่อนคนนี้ละค่ะจะเป็นคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ ทีนี้มันมีความเชื่อค่ะในเรื่องของมหาวิทยาลัยแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ซึ่งผู้เขียนค่ะเขาขอที่จะแก้ต่างนะคะกับความเชื่อเหล่านี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ รูปร่างหน้าตาเกี่ยวข้องกับความสำเร็จหรือไม่แน่นอนค่ะว่าไม่นะคะ พื้นฐานของครอบครัวเกี่ยวข้องกับความสำเร็จหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไม่เช่นเคยค่ะ เพราะว่ามีคนรวยหลายคนนะคะ ก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่รวยมาก่อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็คนที่เข้ามหาวิทยาลัยดังได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จหรือไม่ อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะคะ และก็คนที่สอบได้คะแนนดีประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่สอบได้คะแนนต่ำหรือไม่ อันนี้ก็แน่นอนค่ะว่าไม่นะคะ เพราะมีนักธุรกิจหลายคนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เรียนจบด้วยซ้ำปัจจัยเหล่านี้เป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าช่วงชีวิตของเราที่เริ่มก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยอะค่ะ นั่นคือก้าวแรกนะคะ ที่เราเริ่มสร้างโลกของตัวเองแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกเพื่อนนะคะ สัก สองสาม คนนะคะ ที่สามารถช่วยเหลือเราได้อย่างจริงใจอะค่ะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แนะนำค่ะ คุณสมบัติของเพื่อนในมหาวิทยาลัยที่เราควรจะมาพิจารณานะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกเพื่อนคนนี้จะต้องมีสายตาที่ยาวไกลกว่าเราค่ะ ข้อสองเพื่อนคนนี้จะต้องเป็นคนที่ใจกว้างกว่าเรา ข้อสามเพื่อนคนนี้จะต้องเป็นคนที่หูตาไวกว่าเรา ข้อสี่เขาจะต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นมากกว่าเรา ข้อห้าเขาจะต้องเป็นคนที่ยืดหยุ่นมากกว่าเรา และข้อหกเขาจะต้องเป็นคนที่เจิดจรัสมากกว่าเราค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราก็จะต้องหาคนที่เก่งกว่าเรานั่นเองค่ะ แม้เราจะเก่งแค่ไหนแล้วก็ตามนะคะ เราก็ต้องหาคนที่เหนือกว่าเราให้ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากเขาได้มากขึ้นนั่นเองสำหรับชีวิตในช่วงมหาวิทยาลัยนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่เพื่อนนะคะ ที่เราจะต้องค้นพบให้เจอค่ะ แต่ว่าครูผู้นำทางที่ดีอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ แนะนำว่าเราควรค้นหาคุณครูที่ดี การค้นหาครูที่ดีนะคะ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างเร็วขึ้น เปรียบเสมือนในขึ้นทางด่วนเลยค่ะสำหรับครูผู้นำทางที่ดีนะคะ เขาจะช่วยให้เพื่อนๆค่ะนำความรู้เนี่ยเอาไปก่อให้เกิดอาชีพนะคะ ได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูที่ดีเนี่ยเขาจะช่วยให้เรานะคะ เสริมทักษะนะคะ ด้านอื่นอย่างเช่นอุดมการณ์การใช้ชีวิต คุณธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าทักษะใดๆในโลกเลยค่ะ และครูผู้นำทางที่ดีนะคะ เขาจะสอนให้เราเรียนรู้ดังนี้ค่ะ เรียนรู้การยอมรับผิด เรียนรู้ความอ่อนโยน เรียนรู้การให้อภัย เรียนรู้การสื่อสาร เรียนรู้การปล่อยวาง เรียนรู้จากบุญคุณคน และเรียนรู้จากการรักษาชีวิตค่ะ ด้วยคุณสมบัติทั้งเจ็ดข้อนี้นะคะ จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรเป็นคนอย่างไร และเป็นการปูพื้นฐานที่มั่นคงของชีวิตด้วยค่ะและคนสำคัญต่อมาหาเพื่อนที่ถูกในช่วงทำงานสามปีแรกค่ะจริงอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถกำหนดเพื่อนร่วมงานได้ค่ะมันก็อยู่ที่ว่าดวงของเราจะไปเจอคนแบบไหนนะคะในสภาพสังคมของบริษัทค่ะและหลายครั้งค่ะที่เรามักจะรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานล้วนแต่เป็นคนที่ไม่ดีนะคะสมมุติว่าคนพวกนี้ลาออกค่ะสุดท้ายเนี่ยพอมีคนเข้ามาใหม่ก็เกิดปัญหาเดิมอยู่ดีปัญหาก็ไม่ได้แก้นะคะดังนั้นเราก็ต้องมาเปลี่ยนความคิดของเราอีกเช่นเคยค่ะรู้จักเลือกคนร่วมงานนะคะเรียนรู้คุณสมบัติที่ทำให้เราก้าวหน้าเพื่อช่วยให้เราเติบโตในอนาคตค่ะคนในที่ทำงานนะคะก็มักจะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะมีทั้งคนดีแล้วก็คนเก่งค่ะสำหรับคนดีนะคะคนดีเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ดีก็คือในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ค่ะเขามักจะไม่ค่อยขัดใจใครนะคะแล้วก็มักจะตามใจผู้อื่นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของปัญหาเรื่องของมิตรภาพเนี่ยเราจะไม่ค่อยเกิดกับคนคนนี้ค่ะถึงแม้ว่าความสามารถของเขาจะอยู่ในเลเวลที่ธรรมดานะคะแต่เขาก็สามารถอยู่กับผู้อื่นได้ค่ะโดยที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะแต่ในส่วนของคนเก่งนะคะคนเก่งเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนว่าเขาไม่ถนัดในเรื่องนี้เลยค่ะเขามักจะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็การลงมือทำมากกว่านะคะสังเกตได้ค่ะเขามักจะอยู่ตัวคนเดียวนะคะปลีกวิเวกไม่ค่อยสุงสิงกับใครค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคำถามต่อมาก็คือเพื่อนๆเองชอบคนแบบไหนมากกว่ากันคะระหว่างเพื่อนที่ดีกับเพื่อนที่เก่งค่ะและจากการสำรวจนะคะคนส่วนมากเลือกเพื่อนที่ดีค่ะเพราะว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะคะเราสามารถเข้ากับเขาได้ค่ะซึ่งเป็นอะไรที่หลายๆคนนะคะชอบเพราะว่ามันไม่กดดันนะคะสำหรับคนเก่งค่ะเขาก็จะมีนิสัยที่ประหลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวเราเองเนี่ยเราก็จะรู้สึกเกรงหรือว่ากดดันนะคะถ้าเกิดเราจะต้องไปใกล้ชิดกับเขามากขึ้นค่ะคือเราอาจจะมีปฏิกิริยาที่ระวังตัวมากขึ้นนะคะเพราะว่าลึกๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเขาอะค่ะเหมือนมีหนามรอบตัวเลยจริงๆหนังสือเล่มนี้ก็บอกนะคะไม่ว่าจะคนดีหรือว่าคนเก่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากคนทั้งสองประเภทค่ะเพียงแต่ว่าคนเก่งเนี่ยเราจะเรียนรู้จากเขาได้เยอะกว่าเพราะว่าเขาทำงานเก่งกว่าถูกไหมคะและในหนังสือเล่มนี้นะคะก็มีการสอนไว้ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่เราจะเข้าหาคนเก่งคนนี้ได้ค่ะการที่เราจะสร้างนะคะความสัมพันธ์กับคนเก่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะประการแรกนะคะเราก็ต้องมองแต่ข้อดีของเขาค่ะแสดงความจริงใจออกไปก่อนหรือพูดง่ายๆก็คือเราให้ก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้กลับค่ะการสร้างความสัมพันธ์มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ราบเรียบเหมือนที่เราคิดเอาไว้นะคะแต่เพื่อที่เราอยากจะได้ดอกกุหลาบเราก็จำเป็นที่ต้องเด็ดหนามออกก่อนใช่ไหมคะแล้วมาถึงคนสำคัญอีกคนหนึ่งในชีวิตของเรานะคะก็คือเรียกเจ้านายที่ดีสำคัญกว่าครูดีอีกค่ะการที่เราจะเรียนรู้จากใครเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าเราจะเรียนรู้ได้อย่างไรนะคะถ้าเรายิ่งเจอต้นแบบที่ดีเราก็จะยิ่งลงทุนแล้วก็ประหยัดเวลาได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะการที่เราได้เจอเจ้านายที่ดีเราอาจจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นถึงสามปีห้าปีหรือไม่ก็แปดปีได้เลยนะคะเมื่อเวลาผ่านไปในวันที่เพื่อนๆประสบความสำเร็จค่ะนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะมองย้อนเวลานะคะกลับมานึกถึงใครบางคนที่ช่วยให้เราผ่านอุปสรรคนะคะแล้วก็เรียนรู้ชีวิตของการทำงานได้นะคะ นั่นก็คือเจ้านายของเรานั่นเอง เขาก็คือครูที่ดีในช่วงแรกของการทำงานค่ะ เข้าใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ได้ก้าวสู่วัยทำงานในช่วงแรกค่ะ การที่เราจะเลือกทำงานที่ดี เราก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้านายแล้วก็ทั้งบริษัทอะค่ะ จึงจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพราะฉะนั้นคำถามที่อาควาอยากจะถามเพื่อนๆก็คือ ระหว่างเจ้านายที่ดีกับบริษัทที่ดีเพื่อนๆเรื่องแบบไหนคะ ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทที่ดีหรือว่าเจ้านายที่ดีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะพิจารณาค่ะ แต่ว่าหนังสือเนี่ยจะค่อนข้างเอนเอียงไปทางเจ้านายที่ดีมากกว่า เพราะว่าสมมติว่าบริษัทไม่ดีแต่เจ้านายดี เราก็ยังเรียนรู้ได้ค่ะ แต่ถ้าบริษัทดีแต่ว่าเจ้านายไม่ดีในอนาคตข้างหน้า ก็มีสิทธิ์ที่บริษัทนั้นอาจจะเจ๊งได้ในอนาคตค่ะในการที่เรามีเจ้านายที่ดีนะคะ เจ้านายที่ดีจะช่วยให้เราค่ะลดอุปสรรคนะคะ ในการทำงานลดลงนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะเห็นได้ชัดเลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทำงานในธุรกิจที่เป็นขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กนะคะ ในช่วงธุรกิจในประเภทนี้ค่ะ จะอยู่ในช่วงที่พัฒนาแล้วก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ต้องอาศัยศักยภาพผู้นำสูงมากเลยค่ะ เราจะได้เห็นเขานะคะ โชว์ศักยภาพมากขึ้น แม้กระทั่งตัวเราเองเราเองก็สามารถโชว์ศักยภาพของเราบนเวทีแบบนี้ได้ด้วยค่ะ และคำแนะนำจากหนังสือเล่มนี้ผู้บริหารที่เราควรเรียนรู้จากเขานะคะ มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกผู้บริหารคนนี้รู้ว่าควรจะรับฟังอย่างไร ข้อสอง ผู้บริหารควรมีความยุติธรรม และก็ข้อสามค่ะ ผู้บริหารมีคุณค่ามากพอที่จะให้ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ สามารถเชื่อฟังแล้วก็พึ่งพาได้ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกคนแบบไหนก็คงไม่มีใครสมบูรณ์แบบจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราลองเอาความไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ มาเป็นโอกาสให้เราได้โชว์ความสามารถของเราในการแก้ปัญหาค่ะ ดังนั้นควรใช้สายตาในอนาคตมองปัจจุบัน ไม่ใช่สายตาในปัจจุบันมองอดีตค่ะ รู้จักเรียนรู้ตัวเอง รู้จักการใช้ชีวิตในช่วงเวลาต่างๆนะคะ ควรเรียนรู้ค่ะว่าเราควรจะเลือกเวทีแบบไหนเพื่อให้เราได้โชว์ศักยภาพของเราเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ใน part แรกของ อี พี นี้ค่ะ และยังไงนะคะ ใน part ต่อไปค่ะ ก็จะพูดถึงคนสำคัญอีกสามคนนะคะ ที่จะมีบทบาทต่อชีวิตของเราค่ะ ถ้ายังไงแล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กับเพจของอาควาด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ